สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะ เราคิดว่าเราจะมาทำคลิป ดูคอมเมนต์กัน คลิปดูคอมเมนต์จะทำให้ดูว่าจะทำยังไง แค่ กดคอมเมนต์ แล้วก็ นี่กดดอกจัน แล้วก็เขียนเลยว่าอยากจะถามอะไร เช่น พี่ มี พี่มีสัตว์เลี้ยงอะไรเนี่ย พี่มี อาจจะพิมพ์ช้าหน่อยพิมพ์ไม่คล่อง นี่พี่มีสัตว์เลี้ยงอะไรก็ไปเลย นี่ไง แบบนี้ก็ได้นะถ้ามันมีไม่หมดเนี่ย เราก็จะคัดมา แค่นี้บ๊ายบาย คัดมาเยอะละ